เป็นเรื่องของ คุณคำลาชัดสุวรรณ ไปถูกป้อมตำรวจอยู่ช่องเม็ก ขับรถไล่กวาด ตัดหน้าให้จอดแล้วก็นำตัวมาเป่าแอลกอฮอล์อยู่ที่ป้อม แอลกอฮอล์ขึ้น165มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เรียกรับเงิน แล้วก็ให้โอนเข้าบัญชีน่าสิเป็นบัญชีตัวเอง
ครับผม
เอาไหมนะคำลาเล่าให้ฟังไหม คุณคำลาอายุเท่าไหร่
อายุ60อายุพศ12กับสิ64ครับ
โอ้เจ้า12ข่อยเกิด06ข่อยยังเกิดก่อนเจ้าข่อยยังไม่ถึง60เลย
56เนาะครับเนาะ
เจ้าอีกเจ้าเกิด12เจ้าที่อายุหลายก็ข่อยได้จังไหน
54 54 54
คือสั่นคือ ครับ
โอ้เพิ่นเจ้านายเพิ่นบ่เอานำหรอกครับเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้โอนเงินจ่ายให้แล้วเพิ่นว่าบ่เอานำมันยากเพิ่นว่าจะไปกวนเขาสอบมันสิแล่นยากเพิ่นว่า
บ่เป็นหยังผมถามว่า เป็นยังไงก็ เฮา
โอ้ยคือ ผมแล่นรถไปเทหินแล่นรถมาบาดนี้เพิ่นก็ เห็นรถผมก็บ่ได้เคลียร์เพิ่นล่ะเพิ่นว่าเห็นแล่นหลายมื้อบ่เห็นถามเห็นเว้า
อืม
บาดผมก็เลย ผมว่ารถผมเป่าเพิ่นก็จอดอันบวกกับสั้นชิด ย่านรถส้นท้ายผมก็เลยเรื่อยลานมาเพิ่นก็ไล่มาบาดนี้
อ๋อห
ไล่
มายความว่าเขาตั้งด่านอยู่แล้ว
บ่มีลานครับบ่มีลานอยู่ป้อมแล่นออกมาโบกไปซื่อนะครับ
ป้อมไหนป้อมไหน
ป้อมช่องเม็กนั่นแหละครับ
ช่องเม็ก ช่องเม็กอำเภอหยังฮะ
อำเภอพิบูลนี่แหละครับ
พิบูลมังสาหารป้อมช่องเม็กอยู่ใกล้ๆกับที่ข้ามชายแดนลาว มันบอก
แม่นแม่นแม่นพ่อใหญ่
เจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่หั่นเจ้าคนอีหยัง
ผมไปเทหินอยู่พระลานไส้เพราะว่ารถเป่าผมต้องออกมาบ้านมาใส่ไส้ใส่หยังกลับขึ้นไปอำเภอน้ำเยินคือเก่านะครับ
อ๋อ รถเป็นรถเจ้าหรือรถเฒ่าแก่
รถผมจะไปแล่นร่วมเพิ่นนะครับ
อ๋อ รถเจ้าไปแล่นร่วมมันก็บ่มีปัญหานี่เอาไปยังไงบ่นี่เจ้าขับรถมาฮอดตรงนั้นแล้วไปยังไง
ป้าย เพิ่นโบกมันผมบ่จอดผมยานรถมันส้นท้ายเนี่ยเพิ่นแล่นออกมาลัดรถผมก็เลยเลื่อยลานมาเพิ่นก็ไล่มานะครับ ไล่มาว่ามันขึ้นเนินเพิ่นก็ปาดหน้าเขามาผมก็บ่ทันจอดผมว่าสิไปจอดทางหน้ามีหม่องพักรถนะครับ
อืม
ผมก็เลยเบียนออกไปจอดอยู่หม่องพักรถเพิ่นก็ว่าผมเมาผมยังขึ้นคนรถคนหยังเห็นเบียร์ป๋องนึงบัดเพิ่นเอาผมมาเป่ามาหยังเพิ่น อันมันขึ้น65 165เพิ่นว่าผมก็บ่เห็นน้ำเพิ่นดอกเพิ่นให้เป่าหยังเพิ่นเอาเข้าห้องไปเฮ็ดอะไรหยังเองเพิ่น ก็เลยเพิ่นขอเงินบัด
ตอนเป่าอยู่ไสตอนเป่าอยู่ไส
เพิ่นเอาผมกลับมาป้อมตำรวจครับ
รถเจ้าจอดอยู่หันหรือ
จอดไปเลื่อนเพิ่นเอาผมขึ้นรถหน่อยมานะครับ
อ๋อขึ้นรถเล่ามาเล่าไปจักคน
สองคนคนเดียวครับที่แรกไปคนเดียวเพิ่นอยู่สองคนอยู่ป้อมครับ
อ๋ออยู่สองคนอยู่ป้อมเอาไปยังไงบ่นี่มากลับมาป้อม
กลับมาป้อม
มาเป่า
มาเป่าเพิ่นก็บ่ให้ผมเบิ่งหรอกว่าจังไดเท่าไรเพิ่นเอาเข้าห้องเขาหยังเพิ่นไปเพิ่นก็มีแต่เอาบิลออกมาว่าเลย165เพิ่นว่า
แค่จังไดเจ้าไปจักคนเจ้าไปจักคน
ผู้เดียวครับผู้เดียว
เจ้าไปผู้เดียว เป็นยังไงบัดนี้ต่อมา
เพิ่นว่าแล่นเห็นแล่นหลายมื้อ
เหตุเกิดเมื่อใดเหตุเกิดเมื่อใด
มื้อนี้ล่ะครับ
เวลา
เวลาก็สิประมาณบ่าย 2นี่ล่ะครับ
บ่ายสองอ้าวเจ้าได้เบอร์ข่อยมาได้ใส่
ผมค้นหาทางอินเทอร์เน็ตครับผมติดตามพ่อใหญ่ตลอดอยู่ผมมา <laughs> ผมเบิ่งข่าวเบิ่งหยังผมคือว่าอุบลคือผู้เก่งจังซี่คือเขาเอาเปรียบแต่ว่าตลอด
หาเว้ย เอาโอ้ต่อมาบัดนี้
ไปเชียร์ตำรวจเดือนนึงเป็นหมื่นผู้ใดพ่อใหญ่
ฮะ
ไปเชียร์ตำรวจนั่นจ่ายทุกอำเภอผู้จักทางหลวงทางอำเภอป้อมเลยเอาพัดอุบลเป็นหายเท่าไรครับ
เขากำลังสิสร้างเมืองเจ้าบริษัทติอุบลนะ
โอ้เป็นหายหลายหากินก็ไปให้ตำรวจ
ตำรวจเขาสิสร้างเมืองเขาสิสร้างเมืองเขาสิสร้างเมืองเขาต้องระดมเงินจากพวกเจ้าล่ะ
โอ้เป็นหายหลายคือบ่มีผู้เก่งผู้กล้าแน่อุบลจะว่าคันบอกไปแน่เขาก็บ่เอานำเขาแห่งพ่อหมู่พ่อพวกเขาจะดูเมียยังหามเศร้าอย่างคนกับตำรวจมันสิยากเพราะว่า
บ่ยากบ่ยากมันน่ะตายแท้มือนี้เอาต่อมาบัดนี้หลังจากเป่าขึ้นได้เขาบอกว่าได้เท่าไหร่ก็
165เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่มี
เจ้า เฮ็ดจังไดบัดนี้
ครับ ผมก็บ่ได้เบิ่งอย่างนั้นเพิ่นก็เลยขอเงิน
ขอเท่าไหร่
เพิ่นว่าเขาเอาเป็นหมื่นเพิ่นได้บัดก็เลยเฒ่าแก่ผมก็เลยโทรไปต่อรองเพิ่น ได้5,000เขาก็สิหักเงินผมคือเก่านั่นที่ล่ะบัดผมก็เลย มันบ่แม่นแนวนะมันก็บ่น่าสิเกินว่าซั่นดอก มันตั้งหาเรื่องผมซื่อๆหรอกว่าผมบ่จอดมันขึ้นคนขึ้นหยัง ทะเบียนบ่ต่อหยังไร
บ่แมนบ่แมนบ่แมนฟังฟังฟัง
ครับ
กฎหมายเขาให้ไม่เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ของเจ้าขึ้นเท่าไหร่
เพิ่นว่า165เพิ่นว่า
165กลายเป็น115คุณแล้วเจ้าเกินน่ะ เจ้ากินมาหลายปานไหน
อันนั้นกับ บ่หลายเลยครับกับบ่คิดว่าสิอันนั้นดอกหมู่เอาให้
บ่กินมาหลายเท่าไหร่กินมาหลายเท่าไหร่กินมาหลายเท่าไหร่
ป๋องหนึ่งครับ
บ่แม่นดอกไปนั่งกินอยู่ตอนเทหินนั่น4-5 ขวดบ่แม่นบ่น้อ
บ่ได้นั่งครับบ่ได้นั่งเทแล้วก็มาเลย
แม่นบ่น้อ
เขาเฮ็ดได้บ่ครับแนวนี้
ฮะ
เขาเฮ็ดได้บ่ของเป่าของหยังนี่
ได้เขาเฮ็ดได้แต่ว่าไอ้ที่เฮ็ดบ่ได้
โอ้เขาบ่ให้ผมเบิ่งเลยเขาเฮ็ดเขาก็ย่างเข้าห้องไปพุ่น
เจ้ากินเท่าไหร่รับสารภาพมาผิด
ป๋องหนึ่งครับ
เมื่อกี้คือบอกว่า2 ปอง
ได้บ่ครับ
เมื่อวันหนึ่งหันคือบอกว่า2มันก็สิเหลือลดเหลือปองหนึ่งบัดนี้
มันก็ซ้ำนั่นนะครับ
กินสรุปกินเท่าไหร่เอาแน่ๆกินเท่าไหร่
ที่แรกมันครับ แต่ตอนเช้านั่นป๋องหนึ่งมาเทเงินเดี๋ยวหมู่เขาให้ป๋องหนึ่งก็เป็นสองนะครับ
<laughs> ก็เท่านั้นละ
มันผิดเขาอยู่ครับนี่
ฮะ
เขาเฮ็ดได้เพิ่นบ่อันตรงเขาเป่านั่น
เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเป่าเนี่ยมันต้องเอาบิลให้เจ้าเบิ่งว่ามันเกินหรือบ่เกิน
มันบ่ให้เบิ่งเลยครับ
อันที่สองสิ่งที่มันบ่ควรเฮ็ดมันก็คือ
ผมสิ
มันรีดเงินเจ้า
บ่ให้เบิ่งผมสิถ่ายบิลมันก็บ่ให้ถ่ายมันก็กำไว้
บัดนี้ อยู่ป้อมช่องเม็กติ
ผมว่าเอาบิลมาเบิ่งสิถ่ายว่า
อยู่ป้อมช่องเม็กติบ่ฮะ
มันก็บ่ให้ถ่าย อยู่ป้อมช่องเม็ก
บัดนี้อันจังไดเจ้าคือไปให้เฒ่าแก่เจ้ามาซอยเหลืออีหยังจังไดบัดนี้
มันบ่มีเงินแหล้วครับ
อันคุยกันเองบัดนี้เขา บอกเลขบัญชีเลยติ
ครับ
ตอนที่เจ้าอัน
ผมสิเอาให้มันบ่เอาผมสิโอนให้มันไปกดเงินสดให้มันผมบ่กดมันก็เลยว่าแต่ให้เฒ่าแก่เจ้าโทรมา ให้เฒ่าแก่จะโอนมามันว่า
เลขบัญชีเป็นเลขบัญชีมันหรือเลขบัญชีผู้ใด
คือเงินของมันหั่นน่ะคือสุสาบ
สิเป็นของมันนั่นบ่
ครับ
มันของมันก็สิถูกออกจากราชการเท่านั้นแหล้วครับเป็นของมันน่ะ
บางครั้งมันก็โทรมาอยู่ว่าให้เศร้าเฒ่าแก่ก็ว่าเศร้าเศร้าอยู่ร่วมเขาพ่อใหญ่มันสิยากข้านสิต้องขึ้นศาลให้มันซะซ้ำนั่นเพราะว่าเฒ่าแก่ก็ดีผมก็เลย ข้านน้ำได้เพราะจะเว้ายากเว้าหยัง
บ่ยากดอกเดี๋ยวสิจัดการให้ เต็มคาราเบลเลยล่ะมื้อนี้
คันเฮาสิผิดบ่ครับแนวนี้
บ่ผิดแล้วเจ้า มีแต่เขาแหล้วผิด
บาดนี้เขาสิบ่เป็นพยานให้เฮาได้ผู้เขาโอนเงินเขาโทรมาบอกแล้วว่าให้มันเดี่ยวไปซะ
ก็บ่
มันสิเคลียร์เองเขาว่า
ได้ให้มาเป็นดอกพยานนั่นน่ะบ่ยาก บ่ให้เพิ่นยากนำดอกอันนั่งหยังก็นั่งแปลงติ
โอ้ยยากหลายพ่อใหญ่อุบลนี่ยากแค่อีดี แล่นหากินกะยองไปดีไป
นั่งคำแปลงนี่บ่นั่งคำแปลงนี่บ่ยากบ่ยาก
ยากครับยากคนเป็นแม่เฒ่าแก่เราว่าอย่าให้มันยากฮอดแม่เศร้าเศร้าเราว่า ให้มันเป็นของผมเองซะผมสิเอาวิธีหาวิธีเฮ็ดมันเคลื่อนอยู่พ่อใหญ่
เอาโอเค ได้
ครับผมจะวิธีอยู่มันบ่ยอมหรอกมันเกลียดให้ผมดำมือนานสิรัดผมอีกผมสิ เพียแต่ผมถ่ายคลิปถ่ายยังบ่เป็นผมเป็นคนโบราณเนี่ย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิจัดการให้คลิปนี้สักคนเด้อ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับพ่อใหญ่ครับอยู่ดีมีแรงเจริญเจริญ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เขาว่า ผมถึงบอกแรงเสียดทานเขาบ่มีไง แม้ว่าเขาบ่เอาเรื่องคุณคำแปงบ่เอาเรื่อง แล้วก็เอาซื้อหยังล่ะมึงนึงหั่นเอาหามึงเอ้ยเดี๋ยวถามซื้อก่อน คุณคำแปงบ่เอาเรื่อง มันเป็นความผิดอาญาต่อแผ่นดินน่ะ
ครับพ่อใหญ่
ลืมถามซื้อหยังเกาะ
ใสครับผมบ่
เจ้า
ซื้อคำลาครับ
นายคำลานามสกุลหยังเกาะ
สัตย์สุวรรณ
ฉัตรสุวรรณเนาะโอเค
สัตว์สอสิงเด้อพ่อใหญ่เด้อโอ้ยไม่ยังให้ปรึกษาเด้อพ่อใหญ่เด้อผมสิสู้แม่มันคือกันนะผมโง่โง่มาถึงแล้วพ่อใหญ่
เออ
มันเอาเงินผมเดือนหนึ่งบ่ร่อยเด้อพ่อใหญ่เดือนเป็นหมื่นในรถผมมีสามพวกนี่ผมเป็นบ่จักผู้ร้าย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวจัด
สู่ลำพังมันก็แกล้งกันแกล้งผมอยู่นี่
เออ
เดือนมาโทรมาเป็นล้านเลย
เจ้าโอนหรือเจ้าจ่ายสด
โอนกับนี่
ใส่อันที่โอนส่งให้เบิ่งแหน่ไอ้ที่โอนส่งให้เบิ่งแหน่ อยากเห็น
ม้วนโอนให้เขานั่นบ่
แม่น
โอ้ยมันอยู่เครื่องเก่าโทรศัพท์เครื่องใหม่ตัวนี้มันตัวเครื่องเก่ามันแตกหรือว่าข้อมูลดึงบ่ได้
อย่าไปเว้าคิ
ผมก็เลยซื้อเครื่องใหม่มามันก็หายังบ่เห็นเลย
บ่ต้องเว้าดอกคันโอเคสำนี้ละ
ครับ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 พ่อใหญ่
สวัสดีครับ แรงเสียดทานบ่มี อยู่3พ่วง คนมีรถ3พ่วงบ่ธรรมดานะ พ่วงหนึ่งหลายล้านนะ แต่มันมีอยู่3พ่วงคิดเบิ่งเอา สู้ เจ้านี่สู้ไปถอยไป แต่ว่าผมเอามาให้เป็นบทเรียนแต่ว่าทีมงานของผมก็สิไปแจ้งความผมสิมอบให้คณะ ทีมงานของผมสมาคมนักรบด่านเถื่อนไปแจ้งความว่าไปแจ้งแมงแจ้งแมงอุดรนี่แหละ ง่ายดีหลักฐานมันชัดเจนแล้ว มีสื่อตำรวจพร้อม มึงจะไปให้การว่าอย่างอื่นก็บ่ได้อีกแล้ว เอาตามนี้แหละ เงี้ยจื้อวะนี่สม เป็นภาพนิ่งตำรวจคนที่เรียกเงินคือคนที่ผมเซ็นเซอร์ไว้นั่นแหละครับนี่คือคนที่เรียกเงิน บัญชีนี่น่าจะเป็นทางกรุงไทยเนี่ย น่าจะเป็นของเจ้าที่ตำรวจนะครับ ส่วนใหญ่แล้วข้าราชการ ที่ใส่กรุงไทยอะครับน่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับ นะนายถามว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจก็เป็นบัญชีม้า สองอย่างตามไม่ยากถ้าตามจาก คำเว้าของ นายคำลา ตายครับ